ถ้าแม่ไม่เลี้ยงเขาชีวิตก็จะเป็นยังไง แม่อยากให้อะไรเขาอะที่ชดเชยที่เขาไม่ได้มาจากพ่อจากแม่เขา
คุณพ่อคุณแม่แท้ๆเนี่ยหนูได้เจอบ้างไหมลูก
แม่ไม่เคยเจอค่ะ แม่อยู่ในเรือนจำค่ะ
ถ้ามีโอกาสหนูอยากเจอแม่ไหมลูก
อยากค่ะ
เป็นไงบ้าง หืม โอ้โห ยังเหรอ
คิดถึงมันบ้างไหม
คิดถึง
ทุกวันนี้หนูอยู่กับเจ้านายของแม่ค่ะ อยู่ตั้งแต่ตอน9 เดือนแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่หนูแยกทางกันค่ะ หนูรู้มาตลอดค่ะว่าแม่คนนี้ไม่ใช่แม่แท้ๆ เขาดูแลทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะ ให้เงินไปโรงเรียนค่ะ แล้วก็ให้ตังค์ไปซื้อขนมค่ะ แล้วหนูก็เลยรักเขาค่ะ หนูก็เลยเรียกเขาว่าแม่ค่ะ
ทำไมถึงแบบ เอาน้องมาเลี้ยง
อ๋อ ใครถามทีไรแม่ก็จะอย่างนี้ทุกทีเลย เพราะแม่คิดว่า ถ้าแม่ไม่เลี้ยงเขาชีวิตก็จะเป็นยังไง ทุกคนก็ว่าแม่ ตัวเองก็ลำบาก แล้วมานั่งเลี้ยงเด็กทำไมให้ลำบากไปกว่านี้ แม่ก็ตอบไม่ถูกนะตรงนี้แต่ว่า ความรู้สึกของแม่จริงๆอะว่าแม่อยากให้อะไรเขาอะ ที่ชดเชยที่เขาไม่ได้มาจากพ่อจากแม่เขา เขาจะได้ไม่คิดว่าเขาขาดอะไรไป ถึงเขาไม่มีพ่อมีแม่แต่เขาก็ยังมีแม่อยู่ ที่เป็นให้เขาได้ทุกอย่างทั้งพ่อทั้งแม่ และรับฟังปัญหาเขาทุกอย่าง
ถ้าเขาไม่เอาหนูมาเลี้ยงหนูก็ ไม่ได้โตมาค่ะ
เรานำช็อตสวยๆจากพี่อุ้มที่พี่อุ้มทำสกอร์ได้มาท้าทายฟองเบียร์ครับว่าพี่อุ้มทำอะไรได้ฟองเบียร์ต้องทำให้ใกล้เคียงที่สุดเริ่มจากลูกนี้ครับ
อืม
เท้าซ้ายพี่อุ้มครับโอ้โห
โอ้โห ขมังจริงๆ
งดงามครับ เข้ามุมเลยครับ ดูสิครับ
สามเหลี่ยมบน
สามเหลี่ยมบนครับ ใครจะไปรับได้ครับ
สามเหลี่ยมบน
เป๊ะ
และเราก็ประยุกต์มาท้าทายน้องครับเนื่องจากน้องถนัดขวาครับมุมการยิงต้องอยู่ทางขวาครับ ฟรีคิกเข้าที่สามเหลี่ยมบนครับและต้องโดนกระเบื้องให้กระเบื้องแตกครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
ก็เฉียว
อุ้ย โอ้ครั้งที่หนึ่งไม่ได้ครับ คือทิศทางน่ะใกล้เคียงครับ
ใช่
แต่จุดตกอะครับน้องปั่นสวยมากครับ
เนาะปั่นสวยเลยอ่ะ แล้วมุดลงนะ
จุดตกครับมันตกสูงไปหน่อยครับไปโดนคานครับ
นิดเดียวเลยนิดเดียว
โอกาสครั้งที่สองครับ ไปแล้วครับ
โอ้โหแม่นเป๊ะ
โอ้ โอ้โหกระเบื้องแตกละเอียดครับ
โอ้
โอ้โหสวยมาก
แม่นมาก
นี่คือเข้าสามเหลี่ยมบนแล้วครับ
อย่างกับโรนัลโดอ่ะ
โอ้โห
นั่น
ดูสิครับ ดุมยาเปิดบอลครับสุพนัทพักอกพี่อุ้มโอ้ย half volley
โอ้โห
สวยมาก
สวยมากครับ คนพักอกให้ตอนนี้อยู่ OH รูเวนเลยนะครับสุพนัทเหมือนตาโอ้โหลูกโค้งหนีมือครับ
พักอกก็ดี ยิงก็ดี
และรายการก็เลยต้องจัดนักกีฬามาช่วยน้องสองคนครับเป็นตัวตึงของเราเลยครับ
โอ้โห
คนแรก
นี่
โอ
ครับ
้
พี่กันครับคนเปิดบอลครับแทนดูบูย่าครับ
อืม
โปรดิวเซอร์ Super 100ครับ และคนพักอกครับ พี่อาร์ตครับโปรดิวเซอร์ Super10 ครับ
นี่
เนี่ยครับพี่ขุนเอาเป้าไปแล้วครับ
โอเค
คือไม่ใช่ half volley ธรรมดาครับเป็น half volley แล้วต้องโดนเป้าด้วยครับ
ไอ้ยะ
พี่กันเปิดบอลครับ โอกาส3ครั้งนะครับโอกาสครั้งที่1ครับพี่กันเปิดบอล พี่อาร์ตต้องพักอกครับ
พักไปไหน
โอ้ยคุณเอาใครมาเล่นเนี่ย
เอาเขาออกไปพักก่อนได้ไหมฮะก่อนจะพักอกออกไปพักก่อนได้ไหม
โอ้ยตายแล้ว
คุณทำไมไม่ติดต่อเราสองคนแค่นั้นเอง
คุณไม่ชวนผมสองคนแล้วครับ
โอกาสครั้งที่2ครับสรุปครั้งแรกเนี่ยที่พลาดไม่ใช่น้องนะ พี่ๆครับพี่ๆตัดโอกาสไปเลยครับถือว่าโอกาสครั้งที่1ไปแล้วครับ
และนี่ตัดโอกาสน้องไปเลยเหรอคะ ตายแล้ว
โอ้ยภาระเพื่อนจริงๆ
ภาระ
พี่การเปิดบอลครับ พี่อาร์ตพักบอลครับ แล้วก็วอลเล่ ชนคานครับ โอ้โหใกล้เคียงครับแต่ว่าชนคาน
มันไม่ง่าย
โอกาสครั้งสุดท้ายครับ
แต่คนเปิดดีนะคนเปิดดี
เปิดบอลแล้ว พี่อาร์ตต้องพักอกครับได้ครับ half volley โอ้ยเข้าครับเข้าแต่มันไม่โดนเป้าครับคืออย่างนี้ฮะเราก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่พี่อุ้มและทีมบุรีรัมย์ทำเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยคือพวกเราเป็นมือสมัครเล่นนะครับแล้วก็เราอยากจะให้น้องเนี่ยทำโจทย์นี้ให้ได้เราจึงบอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นยิงยาวเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ง่าย อ่าอ่า
ดูว่าจะทำได้หรือไม่
อ่า
และกี่ครั้งกว่าจะทำได้
ครับ
ดูกันยาวๆครับทีมงานครับไปครับ เปิดบอลครับแล้วก็พักอกครับ half volley ยังไม่โดนเป้าครับมันไม่ง่ายครับคือ
คนเปิดเหนื่อยแล้วอะ
พยายามกันเต็มที่ครับครั้งที่23ครับ23ยังไม่ได้ครับครั้งที่28ครับ
โอ้เปิดไว้อยู่เนี่ย
เปิดใหม่ครับพักอก half volley โอ้ยโด่งเกินไปครับ แหมน้องเริ่มตึงๆครับ
เมื่อยละเมื่อยละ
ครั้งที่31ครับ เปิดบอลครับ พักอก ฮาร์บอลเล่เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ท่าดีใจท่าดีใจครับ โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ลงตัวจริงๆครับเปิดบอลมาครับพี่กันเปิดบอลพี่อาร์ตพักอกครับ
สวยงาม
ฟองเบียร์ฮาร์บอลเล่ตุ้มก็ให้ครับ
สวยงาม เบ้
เต็มเป้าเลยครับ ภารกิจนี้ ผ่านครับ
เอ้
King Power อยากสนับสนุนความฝันให้ลูกนะครับท่านบอกว่า 15,000 เนี่ยให้แม่ใหญ่เอาไปคืนคนที่ยืมมาอีก 10,000 King Power เติมให้ลูกรวมวันนี้นะลูก King Power มอบทุนให้ลูกเดินทางไปแข่งขันที่สิงคโปร์ 25,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเราทำข้อมูลและทราบว่าเด็กคนนี้เขามีคนหนึ่งที่เขาชื่นชมแล้วก็ยึดเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างในชีวิตเป็นไอดอลของเขา เราก็เลยพยายามเฟ้นหาแล้วก็อยากจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดวันหนึ่งในชีวิตของฟองเบียร์เราจึงได้คลิปนี้มาครับ
สวัสดีครับผมอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับก็ วันนี้อยากจะมาให้กำลังใจน้องฟองเบียร์นะครับก็ขอให้ ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้น้องฟองเบียร์นะครับแล้วก็ หวังว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตในวันข้างหน้านะครับก็วันนี้ ผมแล้วก็พี่ๆนักฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับก็มีของที่จะมาให้กับน้องฟองเบียร์นะครับ
หันหลังก่อนลูกหันหลังก่อนหันหลังก่อน
โอ้โฮ
ฟองเบียร์ลูก
ค่ะ
หันกลับมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือเสื้อสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถ้ามองแบบนี้ก็เหมือนว่าเป็นเสื้อสโมสรนะครับแต่ความหมายที่ลึกซึ้งก็คือพลังใจจากพี่ๆทั้งทีมครับ
โอ้โห
เซ็นมอบให้กับน้องฟองเบียร์ครับนี่คือ
อย่างเท่เลยอ่ะ
กำลังใจจากพี่ๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมอบให้ลูกครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เซ็นเสื้อให้หนูค่ะหนูจะเก็บแขวนไว้อย่างดีเลยค่ะ หนูรักพี่ๆทุกคนนะคะ ค่ะ
โอ้โหนี่ลายเซ็นเนี่ย
มีชื่อฟองเบียร์ด้วย
อย่างเท่
ฟองเบียร์
หลังจากถ่ายทำรายการวันรุ่งขึ้นพี่ๆทีมงานก็พาน้องฟองเบียร์มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครปฐมเพื่อรับมอบความฝันสุดพิเศษซึ่งก็คือการได้พบกับคุณแม่แท้ๆของตัวเองครับ
แม่ไม่รู้จะจำหน้าแม่แอได้เปล่าเนี่ยเพราะไม่ได้เจอตั้งหลายปีแล้ว แต่ตอนสาวๆแม่ยังสวยหน้าคม <laughs> แต่เขาก็รักหนูนะตอนเล็กๆเนี่ย
ซึ่งความฝันพิเศษของน้องฟองเบียร์ในวันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากเรือนจำกลางนครปฐมที่ทำให้ความฝันในวันนี้เป็นจริง และวินาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิตน้องฟองเบียร์ก็กำลังจะมาถึงแล้วครับ
หามาดิ เป็นไงบ้าง หืม โอ้โห ยังเหรอ
คิดถึงมันบ้างไหม
คิดถึง
ไม่กูเลี้ยงให้จนโตแล้วไง เป็นคนดีได้แล้วนะลูกจะได้เป็นที่พึ่งของลูกนะ แม่รักเอง มันก็หายเงียบไปเลย
แม่เลิกร้องแล้วหนูก็ดีใจจนร้องไม่ออกเลยแม่ยาย
เป็นคนดีนะลูกนะเป็นที่พึ่งของลูกรู้ไหม แม่ขอแค่นี้นะ กราบเท้าแม่หน่อยสิลูกหนูไม่ได้เจอแม่นาน
แม่ขอให้ลูกเก่งนะรู้เปล่าแม่ขอให้ลูกอะชนะรู้ไหมขอให้ลูกตั้งใจรู้ป่ะแล้วขอให้ลูกทำให้ได้อย่างที่ลูกคิด
แม่อะไรยิ้มอ่ะ
<laughs> ยิ้มไหม
รายการซุปเปอร์เทนขอแสดงความยินดีกับอ้อมกอดที่รอคอยของทั้งน้องฟองเบียร์และคุณแม่ รวมถึงขอให้น้องฟองเบียร์เป็นเด็กดีของแม่ใหญ่ด้วยนะครับ ซุปเปอร์10อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 น.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ